โดยอ่ะคนละแผงเด้อ
โดย
คนมาแชร์กับน้องป่าเด้อเนาะ
อันนี้หาคิดเห็นข้าวยังน้อยเนาะกินข้าวจีใส่นม <laughs> เอาไปสิเอาบัดเนี้ยจับเอาเดี๋ยวเด้อ
นุ่ม นุ่มคนละปอก
กินนม
ใจไข่ก็จีได้ลงไปจากหน้าเด้อ
อันนี้คือ
ใช่
เครื่องเฮาอันนี้อันนะอันนั้นพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือ ทำตามคำสัญญาน้องลูกปลาเพิ่นปลาเถอะโอ้ อันนี้ก็คือเฮาซอยเครื่องเกียมไว้ เอา กลับทักทายสบายดีกัน เทื่อหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอๆกันรอบสองอยู่ที่ทุ่งนาน้องปลาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฮ่าเตะอ่ะ คลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็ อ่ามาถ่ายทำน้องปลาเพิ่นดำไห้ดำนาคือเก่าเนาะแล้วก็สิ ให้ทางน้องเพิ่นขึ้นไปเอาของพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ โหตอนนี้ก็ ดำนากุบอยู่ แล้วก็มีหลายผู้หลายคนพอญาติพี่น้องเพิ่นมาซอย อ่าเตะ แล้วจักให้แล้วมื้อนี้ เป็นสิบ <laughs> โอ้ป้า ตะ ผู้สาวสำน้อยเฮากะ ฮ่าเมื่อยบ่อีล่ะคือบ่ใส่กรุ๊ปแน่หือ <laughs> เมื่อยบ่อีล่ะคือบ่ใส่กรุ๊ปแน่ <laughs> โดยสบายดี
วันนี้ผมไม่มีแรงจะพูดด้วยนะครับ
โอ้
เยียบเยียบ
บ่มีแรงว่าซั่น อันนี้ให้ที่เท่าไรแล้วนี่น้องปลา ที่ห้าอ้าวตะ
เช้านี้น่าอยู่เช้าให้เนาะ ลูกชาวโต พ่อก็เช้าให้แต่ละแต่ละจำแต่เตือน
สองคนสองคนลกก้าแปดคนดำ หนึ่งคนไทย
ดีเนาะ
<laughs> มีภายในล่ะมาหามื้อนี้
สวยนี่แหละ
มีแต่ซุมเอื้อยนี่บ่ อืม
ว่าในสิครับว่าตุ่นว่านี่ก
วันนี้ฮะ เออ
เบิดอยู่สายนี่เนาะ
ไปจะได้ผักสวนเฮือนซ่านจะได้ใส่ล่ะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่ ฮะ
ขึ้นฟ้องแล้ว
โอ้แต่มื้อนี้สร้างเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่บ่มื้อนี้
บู
โอ้ อ้าวมีหยังอะนะไห้บ่
ให้แล้วบานนี้
อ้ามาในบทซึ้ง
เริ่มให้เลยบ่มัน
โหทางน้องเตี้ยกะ
ทำหน้าลายให้บ่มัน
ดำแม่เตี้ยฮัสขึ้น นางคาอยู่ขนาน พอได้กินขี้ตม
<laughs> กวาน ไปกินขี้ต้มพะนะ น้องเตี้ยก็บ่ได้ปากบ่ได้เว้าเนาะเฮ้ย
สาวอมบูดเพิ่นค่ะ
<laughs> อมบูด
พวกบ่ยิ้มดอกอ่อนอุ่นอมบูดแล้วบาดนี้ก็
อืม
ที่สิชื่อก็สิยิ้มไปที่ขี้ตมเต้นเขาแก้ว
อืม อืมอ่าไปไปดามเบิดหันเดี๋ยวตามหลังเอ้ยขึ้นมาบาดนี่
โอ้ย
อืม
น้องปลาเบิดมาน้ำเจ้า
ขึ้นได้บ่นี่ฮะ
ได้
อืมยันว่าโอ้ยมุกมาโลให้นะตะกร้าก็บ่ได้ดำว่าซั่นซิบหายอีก <laughs> น้า
โตนะ
ว่าแล้วเอ้ยหมุกมาดำนาก็ลงมาดำซอยคอยให้แต่บ่าวทาดำ
น้องเตี้ยก็เซ นี่
บ่าวทาได้ดำและบ่าวทาได้เป็นคนแรกบนน้องตานี่
บ่แล้วผู้
เลย
บ่าวทาได้ดำแล้วบ่าวทาเนาะ
เอ้ยเกรงใจ
เพิ่นสิเกรงใจเนาะคอยให้ยังให้มันแล้วเลย
น้องปลา
<laughs>
ถือว่าบ่าวทาดำหน้าซอยเด้เนาะ
เลย
น้องปะเงยคะแนนเอ้ยเสียหูปเจ้านี่หนึ่งสองสามโอเค
ถ้าคอยเฮ็ด
ดำหน้าลายเสียเส้น
เอากบเงยกบเงยเลยกบเงยหลาย <laughs> เส้นพริกก็
อ้าวเนาะ มาเพิ่มเอาเส้นหัว
อืมโอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
้ <laughs> อ้าผู้
เหยียบเหยียบ
หืม
เขาจะพูดละนาวได้เอาใส่น้ำแข็งมาซับ
ปาเตะ
จะได้ประวัติแบบไหนหึ
โน่ใส่น้ำแข็งมาได้จ้ะ
โอ้ใส่น้ำแข็งมา
เพราะว่าปอบปอบแปลกๆ
ปาเดียวให้ทางน้องเพิ่นอันนี้ก็เนาะยันมาเสียเวลาเพิ่นเนาะเดี๋ยวอันน่ะอีหล่าดำเบิดกลับนี่เดี๋ยวขึ้นไปกับเอื้อยเด้อเดี๋ยวเอื้อยสิเอามอบของให้เพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาข้าวจี้แล้วมาขายให้น้องปลาเนาะ <laughs> ฮะ
เย้ เงินเขาสิชื่อน้ำเจ้าเนาะ
เงินเนาะ
เอามาดนึงแล้วเขาก็ให้เจ้า
เจ้าเอากะทิลงมานี่คักเด้นี่
เออ
แล้วข่อยบอกเจ้าฟัง
ฮะเรามือมือขี้ตมเปื้อน
เขายังสิชื่อน้ำเจ้า
บ่ได้ให้น้องปลามาขายให้เพิ่นนะน้องปลา
โอ้ยบ่ได้จังว่าเนาะ
แม่น
ข้าก็บ่ซื้อแหล้ว
มื้อนี้หั่นอันเอื้อยซื้อโตน้องปลาเบิดมื้อได้เด้อมื้อนี้เด้อ
เนาะ
โดย <laughs> โอ้น่าสิแล้วอยู่ว่ามื้อนี้เนาะเนาะ
ได้อยู่เนาะ
อืม
ถ้าเงินหมูปลานะเอาเงินมาจ้าง
<laughs>
เหยียบเหยียบ
จะได้นักเบี้ยสู้อ่ะสู้อ่ะค่อยๆเลย
ต้องโชว์
จับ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 
อืม
ไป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 เจิบเจิบ
ป้า เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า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 
ขึ้นไปไว้ไปนะเจิบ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 ไว้ไว้เจิบเจิบหมดเลยบอกว่า
เออ อื ม
บอกคำไพ่คนโง่สติโยบ้านทางเกิดเสร็จนาได้
โอ้สายยาไปใช่ป่ะ
เอาใหม่อยู่เอาใหม่อยู่
มาใหม่ดู
มาคำไพ่คนโก้สติโยบ้านทางเกิดเสร็จนาส่งเสือพี่ได้เสือกันคาดว่ะ
สายยาไปว่าตั้งให้เด้อ
เขาตั้งไงล่ะ
พยาตัวนี้แหละ
ป้ามีการตั้งสายยาให้คนดูนี่ป้าป้าไปล่ะป้ามาพี่
ต้นฟ้าละเด้อ
อืมป้าเดือด
ชื่อโตได้ไหมทั้งไงทั้งไอ้หมุกชื่อโตแล้ว
ซื้อตัว โอ้ตาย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 
อะไรจะดี
เอาเอา
ป้าป้าเดี๋ยวอัน หน่อยหนึ่งเนาะ และปกติหาขึ้นกินข้าวจากโมงนี้ล่ะ
เอ็ดโมงครึ่งเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
อันนี้ทางไกลนะจ๊ะ
โอ้นี่ก็ใกล้สิขึ้นได้เด้นี่ อันนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนี่
เออสองขวดไว้เขาจ้ะ
ไปพอดี ไปพี่น้องเอ้ย
เล่นเดี๋ยวนี้เราทำไม
ขึ้นได้บาทนี่เนาะ
ผมก็ที่ขาดขาดเพิ่ม
อันทางน้องมวยเพิ่นดำหน้าอยู่บ่ญาติก็ดอก
ลงไปล้างแข่ง ดิกน้ำกันลงเอาเด้อ
เออ น้องปลาขึ้นเลิกแท้
เลิกบงอ่ะซิ
เออมีหยังอ่ะนะ ป้าท่ะว้าย อ๋อน้ำหนองเลิกแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แข่งมาทางดิน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาย่านย่านย่าน
เกือบตาย
อืมมือบังแตงละลายแท้เนาะผู้ เป็นหมาแล้วบ่นี่ล่ะ เออ
ว่าแม่แตนะ
เมแตนป้อมีหยังเนาะเช็ดเช็ดเช็ด ลายแท้นี่เช็ดน้องเตี้ยเฮ็ดหยังนี่
อย่างเด้
ไปไปล่ะขึ้นมาล่างหน้านะ
หากู้ของแตงบ่ มีบ่
แค่จุดเซน
ถูกเนาะ
ได้บ่ได้บ่
ผมมีบ่
ฮึบ ไป
อ๋อระวังนี่เลิกบ่นะน้องปลา
ยังโอ้ยแข่งเข้าไปทั้งดิน
เลิกบ่ ลอยรถไปยังลอยขวามรถไปยัง
พอลอยบางนิด
โหวีดบ่
นอกจากหมุนเอา
ระวังเหยียบเครื่องแตงนะเด้อบ่าทา
เราให้หัวได้เหยียบเต็มเต็งแล้ว
พามาเหยียบเครื่องแตงนะบ่มีเวียงเนาะ
ลงให้นาพี่
<laughs> น้องปลานะนี่
ไปโดดดูไปดิบ้าโดดเอาในเกณฑ์เตรียมอารมณ์มาแล้วนะ
<laughs> อึบ
ฟังไว้ก่อน
ฮ่าจ้ะ ปอเห็ดแบบนั้นได้บ่นะ
เราเฮ็ดนี่แล้วบ้าน
เออ
ถูกไปเด้อเนาะ
ฮ่าสภาพเปียกตอดยอด
สบายดีเด้อทางสาวไล่เพิ่น
เมื่อยว่าเป็นจังได
บ่
บ่เมื่อย อืม
อยู่ สุดยอด
<laughs> น้องเตี้ยน้องเตี้ยบ่มีสิเว้าเด้อน้องเตี้ยเฮ้ยเนาะ
คือเปียกแค่น้องลูกปลาบาดเนี่ย
ให้บ่วัน
สำไก่ตกน้ำ
หือ
สำไก่ตกน้ำบาดนี้วะ
บายว่า
เมื่อยอยู่บ่
บ่
ดำนาไหน
ในใจอยากดำฮอดมือแหละเครื่องไห้นี่แหละ
โอ้มือ <laughs> ฟังข้างนะมือละเครื่องให้
เมื่อยพังว่าวนี่เนาะ
ฮ่าตะ
คันว่านั่นน่ะ
ฮ่าตะไปเดี๋ยวเอ้ยสิเอาของให้บัดนี้มา
โดย
มื้อนี้หา ผิดหวังหน่อยหนึงเด้อ
โดย
อะไรมาแจ้งข่าวดียังว่าผิดหวังอีกเหรอ <laughs> สิบหาแล้ว <laughs> บ่สิมื้อนั้นเฮาว่าหยังเกาะ ชินดะ
โดย
มาร้านฮ้านดาดปิดเอาเป็นจุ่มเอาเด้อ
โดย
ได้แล้วว่าจุ่มกะ
ได้จมอยู่ได้มื้อนี้ได้
เอ๊ะ
ว่าสิพักเอื้อยแล้วนะว่าสิพากันไปกินอยู่ได้
อืมเพิ่นเอิ้นว่าหยังก็จุ่มนี่สุกี้เนาะ
อืม
มีหม้อเอาหม้อเฮาข้างขึ้นก็ได้เนาะพอดูว่าก็ใส่เลยเนาะและอันทางน้องมวยนี่ตอนเที่ยงเพิ่นขึ้นมากินข้าวอยู่พี่แม่นบ่
โดย
เพิ่นใช้ทางน้องปลาโทรน้องมินตาเข้ามาเนาะ
ไปนำเพิ่น
แล้วก็น้อง
โอ้
หั้นแหล้วเพิ่นสิบ่นะฮะเนาะ
บ่บ่บ่นำต้องโทรเอา
ไก่บ่นาเพิ่นละไก่ก็บ่
โอ้ยสุดยอดเนาะบูป่าบูดงไปโลด
อ่า
มีแต่อันนั้นแหละมีแต่โทรให้น้องปลาโทรมีเบอร์เพิ่นอยู่แล้วอะ
ในขางแล้วจักมันหลึบแล้วบ่
โอ้ตายห่า <laughs> ทางทางน้องเข็มพรได้อยู่บ่น้องเข็มพร
พอโตมัน จักบ่
เออป้าสามารถเอานี่มาทางมาพี่
อยู่แล้ว
โอ้
พอทาเดี๋ยวเอาไข่เอาไข่มาให้น้องเพิ่นหน่อย
เอาไข่ลงก่อนบ่
จะเอาไข่ออกมาสองแต่ค่ะมีอันนี้แต่หนักสุดก็คือของน้องมินตาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะเพิ่นเดี๋ยวค่อยเอานี่มาให้เพิ่น อุ๊บ โอ้ย บ่มีหยังพ่อแม่พี่น้องเนาะกับข้าวอัน ดำหน้าเฮา <laughs> ไอ้ล่ะ เด้ออ่ะคนละแผงเด้อ
โดย
คนมาแชร์กับน้องปลาเด้อเนาะ
อันนี้หาคิดเห็นข้าวยังน้อยเนาะกินข้าวจี่ใส่นม <laughs> เอาไปสิเอาบัดเนี้ยจับเอาเดี๋ยวเด้อ
นุ่ม นุ่มคนละปอก
กินนม
ใจไข่ก็จี้เด้อลงไปจากหน้าเด้อ
อันนี้คือ
ไก่
เครื่องเฮาอันนี้อันนะอันนั้นพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือ ทำตามคำสัญญาน้องลูกปลาเพิ่นที่ว่าเฮาอ่า เคยว่าว่าคันสาวมุกดาถึงเลขสาวมุกดาจะเฮ็ดชิ้นดาดให้เพิ่นกินเพราะว่า แต่เกิดมาบ่เคยกินชิ้นดาดว่าซั่นเนาะแต่ว่าผิดหวังหน่อยนึงเพราะว่าทางสาวมุกดามาแลอันชิ้นดาดเขาเจ้าบ่เปิดหั้นนะพ่อแม่พี่น้องยามเช้าอยู่เนาะก็เลยเป็นสิเอาเป็นจุ่มมาบัดนี้ก็เลยเฮ็ดสุกี้กินเนาะ
อันนี้บ่แม่นนะ อืม
เดี๋ยวก็ซื้อเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว ตัวข่อยซื้อมาเมื่อเช้านี้เด้อพอทาอยู่นี่ อ่ะ แล้วก็ เป็นทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าเออถึกเลขเด้นี่
โดย
เออถึกเลขทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ <laughs> ไปะบัดนี้ไปทางไหนบัดนี้
นี่
ขึ้นพุ่นเลยบ่
เฮาเปียก
พอทาเลยเครื่องหามีแต่ซ้ำนี่บ่ หรือว่าในรถก็มีบ่เดี๋ยวข่อยไปเบิ่งในรถก่อนเด้อ
ยัง มันแตกลงบาเนาะ
อ่ะนี่ก็ ทางสาวมุกดาสีอันนั้นเนาะเฮ็ดสู่น้องเพิ่นกินเฮ็ดเป็นจุ่มเอามาจังสำอุ้ย
เขาอิ่มแล้วนะนี่
เอาไหม
ทำมาก็เห็นระบัว
ไป อ๋อหลายอย่างเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จัดหนักจัดเต็ม
ขาดเลย
ฮะ อย่าบ่ได้กิน
เกิดตัวก็ได้น้ำตาล แต่ว่าได้เลย
ใช้ไปทางใดบาทนี่ ทางนี้อ่ะจ้ะ
มาแล้ว
อ่ะ ยังน้ำมันพอทาเลย
มาแล้วบ่มันถาม
ยังน้ำมัน น้ำมันลืมเอามา
น้ำมันน้องปลา
แม่นเดี๋ยวตอนนั้นเขาจะไปเอา
น้ำมันไป รถไฟบ่ได้มีน้ำมันแบบตาแล้วเนาะ
มีมา
ฮึบอ่าเชะ เชะเบิ่ง ปู้สมุนลายแห่นี่
เชะไม่ติด
คนบ่ได้อยู่เนาะ
ลืมอันน้ำมันมาเนาะ
โอ้
อ้าวบ่เป็นหยังบาดนี้โอ้หากนมาฮอดพ่อแม่พี่น้อง
อาสมุกบ่ทาไปเอาน้ำมันก่อนมาหน่อยเนาะ
บ่เป็นหยังว่าทาได้จากเอามาหลังก็ได้เนาะ
จะจากมาหลังบ่
โดย
อืมจ้ะ
หมา
<laughs>
ได้น้องน้ำมัน
เชะ
อย่าพาปัดค่ะ
ติดอืออือ
อืม
อือหาบายานไหนได้ลุยต่อยได้ อือ
ว่าลูก
อืม
เชะเบิ้ง
อยู่อยู่ในเฮือนมีเต่าบ่ล่ะ
บ่
ฮะ
ในเฮือนคอยหามี
เพื่อน
เออ
แต่ไม่อยากใส่
เฮาสิไปกินระเบียงเฮือนน้องปลาบ่กินแบบนั้นบ่โดย
อยู่พี่ก็อยู่ไสวะ
บ่อยู่พี่อย่ามันทึบโพดได้หั่นน่ะ
อยู่พี่บ่
อืม
ไปพี่มันลงไป
กินอยู่ไสน้องปลา
แล้วแต่สักอ้วยนะ
อืมพออันนี้อะมีแต่เฮาเกียมผักเกียมหญ้าไว้เนาะ
หรือว่าไปเอาเตามาก็ได้เนาะสมมุติคำนั้นเนาะ
มากินอยู่พี่บ่
อืม
โดย อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวทางสาวมุกดาสิให้ทางน้องเพิ่นอ่ะเดี๋ยวจับเอาก็ได้ล่ะอย่ามาเสือเปียกเนาะเอออ่าให้ทางน้อง ปลาน้อง
เตี้ย
น้องเตี้ยเนาะขอบุญขอบคุณไปยังทางพระอาจารย์อุดมพรและก็พ่อสว่างอินทามณีวงศ์ที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะซื้อเครื่องทองมาให้ทางน้องๆเพิ่นเอาอีหล่าก่อนอื่นขอขอบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่นี่ล่ะ
โน
โดยขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงทางด้านการเงินขอให้ร่ำรวย ทำธุรกิจหยังขอให้สำเร็จราบรื่น ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี สุขภาพร่างกายขอให้แข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกหลานตลอดไป สิ่งใดที่เพิ่นให้มาขอให้กลับคืนหาเพิ่นเด้อ สา
สาธุ
สาธุเนาะ
อ่ะน้องเตี้ยได้ไหมล่ะเอ้ย <laughs> โอ้ยอย่าอมยิ้มก่อนนะ
น้องเตี้ย
จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี คำเจ็บบ่ให้ได้ คำไข้บ่ให้มี ทำธุรกิจใดก็ขอให้ราบรื่นสำเร็จไปด้วยดี สาธุ
สาธุเนาะ
สาธุเนาะ
โดยแต่นี่ก็อ่าเฮาสิกินแบบซุ่มมื้อนี้เนาะก็มีน้องปลาน้องเตี้ยน้องเข็มพรน้องมวยน้องมวยเพิ่นยังสิขึ้นมาอยู่แม่นบ่
โดย
พอดีเพิ่นขึ้นมากินข้าวเที่ยงเนาะแล้วเฮาสิเตรียมเครื่องไว้ท่าแล้วก็ทางน้องมินตาเพิ่นแต่บ่รู้ว่าสิติดต่อน้องมินตาได้หรือบ่ประเด็นตอนนี้เนาะอยู่ไสล่ะ
อืม
ลืบแล้ว
เบอร์เพิ่น
ดึบอื
อือเห็นหุ่งอยู่บ่บาดนี้
ม พ่อแม่พี่น้องเลยจักตัวยังเป็นตัวยังบาดเลยอ่า
แบบพางไปแล้วบ่าวทาเอ้ยมีหยังบาดนี้เบิ่งออกอยู่บ่เบอร์โทรน้องอ่ามินตาเพิ่นเนาะฮ่าตะ
เนาะ จักตัวยังเป็นตัวยังสมุกไปไล่ถ้วยอยู่
โดย โดย
อ่า
ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มีแต่ให้ทั้งอีหล่าเฮาเตรียมเครื่องไว้เนาะเพราะว่ามีตู้เย็นบ่
เนาะ
ตู้เย็นแต่ในบ้าน
โอ้มีแต่ในบ้านเนาะอยู่นาบ่มีก็บ่เป็นหยังมีแต่เฮาถ่ายคลิปแล้วแล้วเฮาก็สิมาเตรียมเครื่องก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่อันนี้กุ้งเอ้ยก็ซื้อมาแล้วโล
อืม
โดย
นึงแล้วก็มีแจ่วมีอันนี้พ่อแม่พี่น้องเป็นผักก็ตัดแล้วเฮาก็ล้างเป็นซีนแล้วเฮาก็ซอยเดี๋ยวเอ้ยสิพาเฮ็ดดอก
โดย
ถ้าบ่พาเฮ็ดก็น้องปลาเฮ็ดก็ได้เพอเพิ่นเคยอยู่เนาะ
อือ
เอ้อ <laughs> โดย
เนาะ
เป็นจั่งใดดีใจบ่
โดย
<laughs> อ้าวเด้อว่าซั่น
ครับทำน้ำเมื่อยๆสิเพิ่นว่าถึงพลังจักบาทเพิ่นว่า
อ่ะ โดย
อ่าเนาะ
ฮ้อนเลยเนาะบาดนี้แม่เพิ่นขึ้นมากินข้าวบ่
มี
อืม
ข้าวเช้าบ่นี่ล่ะ
ข้าวเที่ยง
เออเพิ่นก็ขึ้นมาอยู่เด้เนาะ
ข้าวเที่ยง อืม
อืม
โอ้
เฮ้ยอยู่บนห่มนี่ก็เฮ้ย
เนาะ
คือแดดแท้เฮานี่นะ
มันแดดไว้
<laughs> ไปมานั่งพี่ไป
มันเป็นได้เป็นไหล
ที่อ้ายพานี่แล้วครับกดไปให้เป็นทาง
มีอันเดี๋ยวทางครัวน้องเตี้ยเป็นเจ้าภาพเด้ออีหล่าเด้อบัดนี้เด้อได้บ่ถ้วยบวง
โดย
เตาแล้วก็หม้อบ่มีหยังหลายเนาะ
โดย
มีเท่านี้เนาะ
โดย เอ้ามีหยังบัดนี้
อ๋อ เอาถ่านใส่ จุถ่านใส่ตะ
บ่มีถ่านเดะ
บ่มีถ่าน
บ่มีทาน
ใส่ฟืนเลยจ้ะ
สิ
มันจึงลุกไวสุกไว
กินแบบสู้ชีวิตบ่เพื่อนน้องมวยได้มีบ่
แบบสู้ชีวิต
อือ
บ่มี
เป็นแบบกลัวๆเลยเนาะ
อืมทานเบิดบาดนี่
โป่งใส่ขึ้นเทิงก็ได้คือกันสมมุติว่า จุ่มลงมันเลย
เออ แล้วถ้ากินได้นี่ก็ได้น่ะบ่น่ะเฮือนน้องเตี้ยน่ะ
บ่หลายคนไปพู้นก็ได้
ฮะไปพุ่นบ่
โดย
อืม
หลายคนเพิ่นขึ้นบ่ได้ดำนา
เออ
อื
เออ
เขา
ม
โดย
นอนดินนะ
โอ้เขาเจ้านั่งดินอยู่หั่นอื
โดยโดย
โดย
มก็บ่เป็นหยังเฮาเฮ็ดแล้วเฮาไปกินระเบียงเฮือนน้องปลาก็ได้เนาะ
โดย
โดย ก็มีแต่ว่าทางสาวมุกดาก็สิได้โทรน้องมินตาเพิ่นเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาซาบัดนี้ก็สิให้ทางน้องเพิ่นไป แก้เสื้อผ้าอ่ะบ่แม่น <laughs> ก็ว่า
หือ
ว่าจะต้องพูดตกใจเนาะบ่ให้สุดเด้บ่เขาจะอันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหั้นนะแบบไปแก้เสื้อผ้า
ใครเนี่ยเออแกเสื้อผ้า
<laughs> ตกใจที่น้องปลาเออเอาเอาบัดนี้เนาะเดี๋ยวให้เพิ่นไปเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของเปลี่ยนเครื่องหยังแล้วแล้วก็ พ้อกันอีกบัดนี้เนาะเราจะได้เตรียมเครื่อง โดย
คือว่าเก็บเครื่องเก็บของเนาะ
น้องเตี้ยเคยกินอยู่บ่สุกี้ บ่เคย
โดย
น้องปลาดิซะ
บ่เคย
บ่เคย
ตำมุนได้บ่สมุ
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่นหมุนเลย ฮ่าตัดภาพมาอ้าวสบายดีเด้อทางสาวไล่เพิ่น
โดยสำบายดี
เด้อ
สบายดี
โอ้ยต่อคลิปที่แล้วอีหล่ะเอ้ย
สบายดีรอบสองแล้ว
เด้อเป็นหยังเนาะหลังจากที่เพิ่นแก้เสื้อเนาะ <laughs> เปลี่ยนเสื้อ
แก้เสื้อ
เด้อ
มาให้คอยแก้เสื้อไปแก้เสื้อมาว่ะโอ้ก็ตกใจอย่างแห้งเลย
ตกใจนะเออ อ่ะทางนี้ก็ เป็นอ่าผักน้องเตี้ยล่างได้แม่นบ่อีหล่ะ
โดย
โดยเรียบร้อยแล้วตัวนี้เนาะป๊าโตโอ้
เห็นบ่เขาโยนไปมากินนี่
อันนี้ก็คือเฮาซอยเครื่องเกียมไว้อันนี้เนาะ
มันก็มือไว้นี่เนาะคือดวงยานี่ เออ เอาไว้เอาขึ้นน้ำมือข้อของเติม
อืมยังตะหมอตอบขาแท้เนาะแม่บ้านแม่ครัวเฮานี่
โอ้ยตัวไปทางไหนละบานนี่
กินข้าวรองไว้แล้วบ่นี่ฮึ
โดย
อืมน้องปลาที่ใช่แล้ว
ยัง
อ่า
สองกล่อง
โอ้ สภาพ
ลองหน่อยหนึ่ง
กินแต่นมแล้ว
กินแต่นม
เอาอยู่
อืม
นี่ยาแล้วปิ้งเกลือล่ะ
โอ้มันจะทั้งหมดคนละ
เออ
ได้แต่ถามหาพี่ไอ้ชูที่ไหนที่แรก
จมหามึงอยู่
ก็ได้ก็ได้เหลือแต่ปลาหมึกแล้วก็เบิด
อยากไปสิได้น้องอ้ายตัวอ้ายตัว
หัวมาแล้วบัดนี้
ขัว
กินบ่มอดดอก
อืม
คงมึงหัก
อืม ตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องทางน้องมวยก็ยังบ่ทันขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดน้องเตี้ยติดต่อน้องมินตาได้บ่
บ่ได้
บ่ได้เลย
โดย
อืมเฟซเพิ่นเด้
แค่เพิ่นก็บ่เห็น
บ่เห็นติอ๋อบาดนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นางมินสีนางมินสี
จักชื่อเฟซแล้วนั่นใดฮึ จื่อได้บ่น้องปลา
นางมินสีนางมินสี
เออน้องเตี้ยละคนเบิ่งเด้อเฟซเพิ่นน่ะเด้อ
นายเป็นสีสองเทื่อ
อืม
มา
นี่ก็ให้ทางสาวไลเพิ่นมาซอยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ตำก็ยังยากอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมันปลุดปุดปิดนะ <laughs> ก็สิลำบากนิดหน่อยห
<laughs> เลย
เดี๋ยวจะหมกอ่ะ
นึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตำกับที่
เราเราเก็บถ้วยไว้ให้เรียบร้อยเบิ่งแหน่
ลำบาก ฮะ
ถ้วยเราเก็บไว้ให้เรียบร้อย
โดยทางแม่ตู้เพิ่นเตรียมมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง
เลย อือตะ
ถ้วยก็พอดีแบบอ่าตักกินแบบคนละคนเลยนะเนาะ
จะหมักอยู่บ่เอ้ยติ๊ก
แม่น
สองคน
เอ้ยติ๊กเอ้ยเตี้ย
เอาไว้ย้ายหมอ
มา กินแบบบึก
หือ
เป
มักอยู่บ่ ได้กุ้งไอ้ซื้อมาโลหนึ่ง
โดยเท่าไหร่กุ้งสมุ
แสนหก
เมื่อกี้แสนสามเนาะ
ขึ้นเนาะ
ขึ้นแล้วพี่น้องเลย
แต่มันอิหยังก็ขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่าทุกอย่างแพงหมด
เลย
ไปตามเรทคือว่าแหละ
อืม
ตามเรทเงินพี่น้องเลย
ฟังกันเด้อ
เลยอันนี้เพิ่งจะขึ้นมาครั้งแรกได้นี่เถียงอันอิหยังน้องเตี้ยน้องปลา
ครั้งแรกว่าคอยกับครั้งแรกที่ขึ้นมา
ครั้งแรกบ่
คือกัน
ครั้งแรกเนาะ
เคยมาแต่หากแต่อยู่แต่ข้างล่างข้างเทิงค่ะก็ขึ้นมาครั้งแรก
เออ เถียงหรือเฮือนน้องเตี้ย
เพื่อน
เฮือนเนาะ เออ
มันคือขาดแทนเลยนี่มัน
ฮะ นี่ เป็นนี่ได
มันนุ่มมันอ่อน
มันเป็นกะล่อนเนาะ
อ่าบ่ได้ลิ้น
อ่าเบิ่แล้วบัดนี้อ่ะฮุบฮุบใส่นี่ละฮุบใส่นี่ละเอาไปล้างบัดเดียว อืม
เอาละเอียดกว่านี้บ่
เออเอาเอาอีกกว่าหันอีก
เอาอีกกว่านี้เนาะ
เพราะว่าเราเอาไปกินได้ตัวนั้นน่ะยันว่าตำมันบ่แหลกแล้วเราไปกินแล้วมันสิคืน อืม กระดูกน่ะเอาถิ่มรสกระดูก เออ เออเอากุ้งลง
กระดูกมันไปใส่น้ำซุปเห็นไหมเวลาเขาต้มน้ำซุปแล้วใส่เด้
เออแม่นๆๆเนาะลืม
เออใจไปถิ่มอย่างเนาะ
ข้อยก็ลืมข้อยก็
เออเวลาต้มเขาเอาใส่แล้วมันสินัว
ลืมว่าเฮ็ดน้ำซุป ได้เอาเอากุ้งนี่ล่ะใส่ถุงไปไปล้างไปเดี๋ยวเอาไปล้างแล้วก็เราจึงใส่อันนี้ไว้ เอาแต่กุ้งน่ะออก
เอาเอาออกเมียนก่อน
เออ
เดี๋ยวหาบ่เห็นเลยดอกบัด
ด้านนั้นมาคือไว้
เออ
ได้ถอกใส่กับนี่ถอกใส่กระโหลกออกไป
ใส่กระด้ง
ใส่กระโตกเอาไว้
<laughs> อืม
ตัวใหญ่เนาะ
จับกินผู้เดียวแล้วนี่
อืม
ว้า จ้าบ่เฮ้ย
กล้า
เขาต้องปอกก่อนเนาะปอกแล้วเขาจะไปล้าง
ฮะ
บอก
เขาต้องปอกเปลือกเขาจะไปล้าง
เคยปอกบ่ปอกแล้วเด้อสามมุกเฮ็ดบ่เป็นเด้บ่เคยปอก
เขาปอกแล้วเขาก็พาเอาขี้มันออกแล้วเขาสั่งไปล้างนี่
อืม
หัวแล้ว
คือบ่จุ่มลงบ่โตด้วย
หึ
บ่กินแบบมันจึงสู้ชีวิตหั้นนะจุ่มลงบ่โตได้
จุ่มแล้วบัดเวลาสิกินแล้วมาแกะทีหลังมันบ่
เออ เอาไปซั่นก็ได้น้องปะ
อ๋อ
จุ่มโลดเออเดี๋ยวเจ้าสิแกะไปนั่นบ่
แกะละ
เออแล้วแต่อะแกะซั่นก็ได้อะคันถ้าเจ้ามันแกะ <laughs> อืมแสดงว่าเพิ่นเคยถนัดเรื่องกุ้งแน่เนาะผู้แกะกุ้งก็เป็นนี่อ้าเอาดีเด้อสาวไลเอ้ย
ห้องต่ำเลยบาดนี้
จำตาได้ไหม
เฮ็ดตาน้อยตาใหญ่บ่ได้ <laughs> อ
แต่น้อยแต่ใหญ่บ่ได้สมมุติเลยื
ม
นั่นแหละตาโตสวยเกินไปนะ
ใครแต่ว่ามันบ่มีพริกสามมุกเลย
อ่าแจเกลือ <laughs> สูตรนี่อ่ะ
สูตรนี้เลย
<laughs>
มันจะพ่งขึ้นมาแค่เดียวเลยพี่น้องเลย
เลย
อ่ากะตำมักพริกนี่แบบนี่มันสิสู้ชีวิตเด้
แมน
บ่คือเขาใส่เครื่องปั่นเอาเนาะ
เอ้ยหมุกลองแกะเบิ่งดูเอ้ยหมุก
เลยฮะ
จะลองแกะเบิ่งดู
บอไอ้เกรงใจ
ขอย่านแกะบ่เป็นนะขอย่านกุ้งแตกติ
<laughs> อยากได้กินหน่อยเลยก็ได้แกะ อืมเออเฮาแกะไปสิมันก็สิดีอีกแบบเนาะเวลาเฮาไปกินมันก็จะได้สบาย
เวลากิน
เบิดไวได้แบบนี้
ฮะ
เบิดไว
โอ
ไผไว้เดี๋ยวไผได้กิน
้
ไปไวไปได้ กันปอกใครแน่ได้เอาเผื่อปอกเผื่อนั่นเด้
เนี่ยถ้าอยู่นะเพื่อปอกมันก็สิ
<laughs> เออ
อ่าได้กินซ่าแน่บ่
แม่น
อันนี้เราปอกเรียบร้อยตักใส่เลย
เออ เอาบ่เป็นหยังเนาะ
บ่เห็นเหิงเติบเลย
พอบ่นี่เฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วบ่
จมหวานนี่นะ
ฮะ
หากไม่ได้จมใช้กล้องดอก
อ๋อจมจม
น้ำลูกหลานบ่เห็นแม่ไหลชุนนักเตี้ยเอ้ยเหิงเลย
เออ เออเพิ่นกึบลำหน้าเด้
อ๋อ
เห็นขลาดคลีดฮะแต่ว่า
อ้าวขลาดกันเลย
ไม่ได้ได้แต่ว่ามา
ถือว่าฮอดไวขนาดเนาะแม่เนาะ
น้อยขนาด
โดยจมว่านี่มื้อนี้มาเนี่ยพี่น้องเลย
เลย
ไม่ได้ว่าวใช่หยังนะ
ข่อยจมคุมื้อ
อ่ะซะ
อ๋อ
ข่อยนี่
โอเคซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม่ขามบ่ได้จมใส่กล้องนะเนาะ
เออแล้ว
ก็สิประมาณนี้เดี๋ยวเราเก็บเครื่องเก็บของตั้งหม้อแล้วเราก็
ข่อยจมใส่กล่องแต่มาแต่โดนแล้วเบิ่ง
อีกเทื่อหนึ่งเนาะอันนี้คือเรามาเก็บ
โอ้คำข่อยได้ยินเจ้าจมใส่กล้องยังข่อยมาแต่มื้อเจ้าจมหมดแล้ว
เก็บของไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าข่อยก็มาเทื่อหน้าข่อยก็บ่ฝากนำนะข่อยก็
<laughs> เออ
เฮ็ดคือบ่จื่อนี่แหละ
ว่าดอกเฮ้ย
เออ
ขนาดนี้ก็ยังบ่จื่อเลย
อ่าเป็นนี่ได้นะ
อืม
นี่เด้นี่
เปลี่ยนไปบ่
ว่างามขึ้นเนาะเอื้อเตียว
อะตายห่าชิบหายแล้ว <laughs> เจ้าต้องไปดำหน้าอีกจักทงหนึ่งด้วยสาระเฮง
โอ้ตายชิบหายสบายนี่ ข่อยต้องไปดำหน้าอีกทงหนึ่งมาเด็ด
หน้าขาวเลย <laughs> คันว่าตรงนี้ดำบ่ทงหนึ่งยังว่าจะบ่จื้ออะ
โดยอ้าอ้าพ่อแม่พี่น้องเลย
เออ
อ่าบ่จื้อนี่บ่จื้ออย่างไดสมกเลยบ่จื้อเพราะว่าหน้าข่อยนี่ก็ดำก็ต้นก็โตก็มีแต่เก็ดแต่อีหยังโอ้
ตาขาวได้
สู้ชีวิต
อ่านขาได้สาระเอ้ยว่ะอ
อ่ะอ่ะขอบใจสาธิส้มเนาะ
ืม เลย
ตามักพริกเนาะบัดนี้
ตามมักพริกบาทนี่พี่
แม่น
ขาชมขาชม
น้องเลย
ถ้าชมดิ
ค่ะสม
ถ้าส้มนี่ให้แม่ไล่ตามมักพริก เฮ็ดตาน้อยตาใหญ่บาทนี่พี่น้อง
<laughs> เอ อสูตรนั่นแหละ <laughs>
ตาหวานนะเฮ็ดตาส้มตาหวานนะบาทนี่
เออ
<laughs> ตามเบิดนี่บ่
บ่เบิดก็ได้ครึ่งหนึ่งก็ได้
อย่าว่าเผ็ดเนาะ
อืมแล้วเราไปปรุงใส่น้ำอันนี้น้ำแจ่วมันซื่อๆนะ อ่ะโอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อ่ามอบของให้ทางน้องปลาแล้วเราก็เตรียมของพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็อ่า ให้ทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยประมาณนั้นแหละแล้วก็อันนี้เราก็ได้ซื้อของมาให้เพิ่นอ้าไลน์อีเมล อ่าเพราะว่าทางเราเคยเว้ากับน้องปลาแล้วก็พอดีเพิ่นเห็นคลิปแล้วเพิ่นก็เลยอ้าว
ฮ้อนเนาะ
อ่าพาน้องนุ่งเนาะเฮ็ดให้น้องนุ่งกินแหน่เพิ่นว่าซั่นเนาะก็มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดตามคำขอหรือว่าคำเว้า
แต่สุดท้ายเฮ็ดให้เอื้อยกินเนาะ
บ่แม่นเอื้อยเฮ็ดให้น้องกินเนาะน้องเฮ็ดให้เอื้อยกินเด้
ว่าว่าผิดว่าไม่ได้ติ
ก็บ่บอกก็บ่จักก็สิได้เห็นแล้ว
เออ
สอนน้องให้น้องเป็นว่าชัด
อ
โอื้นี่มาเฮ็ดให้น้องกินว่าน้องเฮ็ดให้เอื้อยกิน
ม <laughs> บ่ฝึกวิชาถ่ายทอดวิชาให้ได้นี่นะ
โอ้ก็คืออยู่สากับว่ากับน้องอันดี
<laughs> เด้อเด้ ออ่าถ่ายทอดวิชาให้น้องๆค่ะอ่าทอดคักอีหลีเด้เอื้อยบอกว่าบ่ต้องแก้กุ้งว่ะน้องอย่าแก้เอื้อยบ่ให้แก้ <laughs> อ่าโอเคโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอปิดคลิปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเอ้าอีหล่าสบายดีทางน้องปลาทางแม่เด้อสบายดีเด้ออ่าทางสาวไลเด้อี
ระวังเด้อระวังเด้อ แกะเลย สำบายด เนาะอ่า
โอเคทางสาวมุกดาก็สิได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อเด
สาวไล่กับตามพ้ริกไปก่อนพี่น้องเลย
อพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดก็ทางสาวมุกดาก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์อุดมพรแล้วก็พ่อ
ตำละเอียดเลยบ่นี่กะระวังได้ปะไปแล้วปะ
อ่าสว่าง หลายๆเด้อเนาะที่ว่าเพิ่นให้สาวมุกดาเป็นสะพานบุญก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสิมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้ออายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานตลอดไปเด้อสาธุเอาโอเคบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็ลาไปแล้วพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
เออกะจักสิปิวไปทางไรได้เฮ้ย ชาวปีมันสิฟ้งไปได้นี่